สวัสดีค่ะ เทรนด์สำคัญแห่งอนาคตที่ส่งผลต่อการศึกษา การศึกษาต้องปรับตัวให้ทันกับโลกที่เปลี่ยนแปลงไว แนวโน้มสำคัญที่มีผลกระทบต่อการศึกษา ไม่ว่าจะเป็นทางเศรษฐกิจ การเมือง สังคม เทคโนโลยี และสิ่งแวดล้อม รวมถึงแนวโน้มทางสังคมที่สำคัญมาอย่างยิ่ง คือความเสี่ยงที่ความไม่เท่าเทียมในสังคมจะรุนแรงขึ้น รวมถึงการเรียกร้องความเท่าเทียมทางเพศในโลกการทำงาน ก็มีมิติที่ซับซ้อนขึ้น ข่าวติดเทรนด์วันนี้มาพบกับรายงานล่าสุดของ โอ อี ซี ดี สองพันยี่สิบห้า กับแนวโน้มสำคัญที่มีผลกระทบต่อการศึกษา เพื่อเตรียมความพร้อมสู่โลกอนาคตกับเรื่อง แนวโน้มสำคัญที่ส่งผลกระทบต่อการศึกษาค่ะ
แนวโน้มสำคัญที่ส่งผลกระทบต่อการศึกษา Trend Shaping Education สองพันยี่สิบห้า องค์การเพื่อความร่วมมือทางเศรษฐกิจและการพัฒนา Organization for Economic Cooperation and Development หรือ โอ อี ซี ดี รายงานแนวโน้มสำคัญไม่ว่าจะเป็นทางเศรษฐกิจการเมืองสังคมเทคโนโลยีและสิ่งแวดล้อมที่ส่งผลต่อการศึกษาโดยสามารถจำแนกออกเป็น สี่ หัวข้อหลักตามที่สำนักงานเลขาธิการสภาการศึกษาได้มีการสรุปสาระสำคัญจากรายงานผลของ โอ อี ซี ดี สองพันยี่สิบห้า ดังนี้ หนึ่ง Global Conflict and Cooperation เน้นมิติทางภูมิรัฐศาสตร์ความขัดแย้งทางภูมิรัฐศาสตร์ทำให้เศรษฐกิจหดตัวงบประมาณการศึกษาถูกจำกัดจากค่าใช้จ่ายด้านความมั่นคงการศึกษาต้องเป็นเครื่องมือสร้างสันติภาพและเตรียมแรงงานต่างถิ่นให้พร้อมสู่ตลาดโลกโดยกล่าวถึงความขัดแย้งและความตึงเครียดทางภูมิรัฐศาสตร์ระดับโลกซึ่งทำให้การเติบโตทางเศรษฐกิจหดตัวลงและมีข้อจำกัดทางการค้ามากขึ้นรวมถึงภาครัฐก็มีแนวโน้มจัดสรรงบประมาณด้านความมั่นคงมากขึ้นส่งผลต่อการจัดสรรงบประมาณสำหรับประเด็นสำคัญอื่นอย่างการศึกษาสอง Work and Progress เน้นมิติทางเศรษฐกิจและสังคม เอ ไอ และหุ่นยนต์เปลี่ยนโฉมตลาดงาน งานใหม่มางานเก่าหายไปทักษะที่จำเป็นคล่องตัวฟื้นตัวไวยืดหยุ่นค่าครองชีพสูงขึ้นเสริมสร้าง Civic Literacy เพื่อความเป็นธรรมในสังคมกล่าวถึงตลาดแรงงานโลกที่เปลี่ยนแปลงไปเนื่องจากความก้าวหน้าทางเทคโนโลยีทำให้มีงานรูปแบบใหม่ๆเกิดขึ้นและเงื่อนไขด้านความยั่งยืนทำให้งานที่เป็นมิตรต่อสิ่งแวดล้อมหรือ Green Job มีความต้องการสูงขึ้นทว่าโครงสร้างทักษะแรงงานในตลาดกลับปรับตัวไม่ทันและเกิดภาวะไม่สอดคล้องกันระหว่างทักษะที่มีกับทักษะที่มีความต้องการหรือ skill mismatch สาม Voice and Storytelling เน้นมิติทางการเมืองและวัฒนธรรม คนรุ่นใหม่สนใจประชาธิปไตยสิทธิพลเมืองและสิ่งแวดล้อมมากขึ้นต้องพัฒนาทักษะคิดเชิงวิพากษ์และรู้เท่าทันสื่อมีเดียกล่าวถึงการแสดงออกทางการเมืองและทางวัฒนธรรมที่ปรับรูปแบบไปของคนรุ่นใหม่ไม่ว่าจะเป็นในประเด็นความยุติธรรมสิทธิพลเมืองเศรษฐกิจสิ่งแวดล้อมและประชาธิปไตยโดยแสดงให้เห็นถึงความไม่พึงพอใจในกระบวนการทางการเมืองรูปแบบเดิมทั้งนี้การศึกษาสามารถเสริมสร้างความเป็นพลเมืองที่เข้มแข็งและสนับสนุนการลงมือแก้ไขปัญหาทางสังคมที่ตนสนใจ และ สี่ Body and Mind เน้นมิติรอบตัวคนทั้งสุขภาพสิ่งแวดล้อมและสังคม ปัญหาสุขภาพจิตยาเสพติดและสภาพแวดล้อมกระทบทั้งเด็กและผู้ใหญ่ นวัตกรรมการแพทย์และเทคโนโลยีใหม่ช่วยยกระดับคุณภาพชีวิตกล่าวถึงความเชื่อมโยงระหว่างสุขภาพกายสุขภาพจิตปัจจัยทางสิ่งแวดล้อมและการเปลี่ยนแปลงทางสังคมปัญหาเรื่องสุขภาพจิตกลายเป็นประเด็นสำคัญด้านสุขภาพที่น่าเป็นกังวลโดยเฉพาะภายหลังเหตุการณ์โควิด สิบเก้า รวมถึงปัญหายาเสพติดและการเสพติดรูปแบบใหม่นอกเหนือจากการเสพติดบุหรี่และแอลกอฮอล์เช่นการเสพติดสื่อดิจิทัลทำให้ปัญหาด้านสุขภาพและสุขภาวะมีบริบทที่กว้างขวางขึ้นนอกจากนั้นปัญหาด้านสิ่งแวดล้อมหลายประเด็นก็เชื่อมโยงกับปัญหาด้านสุขภาพและต้องได้รับการแก้ไขควบคู่กัน
เพื่อให้ก้าวทันเทรนด์สำคัญแห่งอนาคต ระบบการศึกษาจึงต้องสนับสนุนความคล่องตัว ความสามารถในการฟื้นตัว ความยืดหยุ่นและการบรรลุศักยภาพ และความต้องการสูงสุดของตนเองของผู้เรียน เพื่อเตรียมความพร้อมในการรับมือกับตลาดแรงงาน ที่มีความไม่แน่นอนและความเป็นพลวัตสูงด้วย พบกับข่าวติดเทรนด์ได้ใหม่ในวันพฤหัสบดีหน้าสำหรับวันนี้สวัสดีค่ะ